ที่นี่สำหรับเคล็ดลับหรือหัวใจที่เกี่ยวกับการปฏิบัติสุญญตานี่ ถ้าจะพูดกันในแง่เคล็ดลับให้มันน่าอัศจรรย์ ก็จะพูดว่า อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าจะพูดในแง่ ของคำว่าหัวใจ ในภาษาธรรมดาตรงไปตรงมาก็จะพูดว่า มีสติอยู่ทุกเมื่อ ที่นี้สำหรับการพูดว่าอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรนั่น มันเป็นสำนวน ถ้าคนเข้าใจไม่ได้ ก็เข้าใจผิด เป็นว่าไม่ทำอะไร คำว่าอยู่เฉยๆมันมีความหมายกว้าง คือหมายความไปในทางที่ว่ามันอยู่ในลักษณะที่ไม่ให้อะไรเกิดขึ้น อย่างที่เรียกว่าผิดปกติ ให้มันคงเป็นไปตามสภาพเดิม ตัวอย่างเช่นสภาพปกติ ของธรรมชาติในเวลานี้ เงียบสงัดเย็นเยือก อะไรทำนองนี้ ถ้าเราสามารถรักษาสภาพนี้ให้คงเป็นอย่างนี้ไว้ได้ เรื่องมันก็หมดกันเท่านั้นไม่ต้องทำอะไร นอกจากทำให้มันคงสภาพเดิม ซึ่งที่แท้ก็เรียกว่าไม่ได้ทำอะไรก็ได้เหมือนกัน ให้ทำอะไรนั่นคือมาใหม่ คือความคิดปรุงแต่งที่เกิดขึ้นใหม่เมื่อมีการกระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ถ้าอย่าไปทำอะไรคืออย่าเสือกไปยุ่งกับมัน อยู่เฉยๆได้มันก็ปรุงความคิดเป็นตัวกูของกูไม่ได้ นี่เขาเรียกว่าอยู่เฉยๆ พวกนิกายเซนแขนงหนึ่งเขาใช้คำอย่างนี้ ใช้คำชนิดที่เรียกว่ามาเหนือคนอื่น พออยู่เฉยๆสิอย่ายุ่งไปสิถ้าฟังถูกก็หมายความว่าเข้าใจมากหรือฉลาดมาก แล้วก็ไม่ต้องพูดกันอีกคล้ายว่าขยิบตาทีเดียวแล้วมันก็เลิกกันไม่พูดกันอีกมันก็ปฏิบัติถูกต้องไปจนถึงที่สุดได้ คือไปอยู่เฉยๆได้ก็แล้วกัน พออยู่เฉยๆแล้วมันอยู่ในสภาพเดิมแท้ มันก็หมดปัญหาเท่านั้นเพราะสภาพเดิมแท้นั้นมันไม่มีความทุกข์ เพราะเหตุว่าความทุกข์เป็นของเพิ่งจะปรุง แต่งกันขึ้นมาใหม่ๆหยกๆเมื่อสักครู่นี่เอง คือทุกขณะที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเป็นต้น